การดาวน์โหลดโปรแกรม MedView นะครับ ตอนแรกเราเข้าไปที่ choicemed dot com backslash service นะครับ ก็ลงไปดูด้านล่างสุด ก็จะมีโปรแกรมให้ดาวน์โหลด ให้เราเลือกตัวที่เป็น MedView ขีด เอ็น พี นะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลด ตรงนี้เราจะได้ไฟล์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ให้ Copy ตรงนี้นะครับ ออกมาไว้ที่หน้าจอตรง Desktop ก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะพอเราได้แล้วเนี่ยให้เราคลิกเข้าไป จะสังเกตว่าจะมี Auto Run อยู่ เปิดเลยครับ ให้เรากด Install MedView Software ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าเรามีโปรแกรมเดิมอยู่แล้ว เขาก็จะให้เรา Repair ถ้าใหม่ก็อาจจะให้เรา install ตรงนี้ ก็ไม่ต้องทำอะไรก็คลิก finish เรียบร้อยฮะ จะสังเกตว่าเราออกจากหน้าจอนี้ก่อน จะมีไอคอน MedView ขึ้นมา ก็ถือว่าสำเร็จครับ